ไปเล่นน้ำไปชงโคไป ไปลงน้ำไปเพราะว่าเดี๋ยวขึ้นบ้านแล้วมันร้อนนะ ไหนก้านยาวก้านยาวต้องระวังตอนนี้ก้านยาวห่วงแต่จะขึ้นจะลงเพราะว่าช่วงติดสัตว์ ไม่ยอมลงน้ำวันเนี้ย เป็นช่วงติดสัตว์ไปเลยก้านยาวลงน้ำเลยไป ไปเดี๋ยวขึ้นบ้านกันอีกไป ใครไม่ลงแล้วไม่ให้ลงแล้วนะ พักใหญ่แล้วถึงจะได้ลงอีก วันนี้ลมอากาศดีนี่ข้างล่าง ลมพัดดีจังแต่เล่นไม่ได้อยู่ไม่ได้ข้างล่างดินยังแฉะอยู่ ก้านยาวมานี่เลยก้านยาวมานี่เลยก้านยาว เวียนแต่ประตู มาเลย เมื่อกี้พาน้องขึ้นหนนนุ่นได้ยินเสียงหมาเห่าถ้าไม่เรียกไม่ใช่กลับ หัวตอมานี่ ก้านยาวมานี่ มาเล่นน้ำตรงนี้มา ละสายตาไม่ได้เลย มาเลย ไม่ต้องเลดูเลยนะหน้าขาวรู้นะคิดอะไรอ่ะ หนีเที่ยวไป3 วัน 3 คืน เธอเรียนนี่สุดยอดแหละเรื่องหนีเที่ยว